ทีนี้ให้หยิบคำที่คุณครูบอกนะคะให้หาช่วยกันนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งกระจายออกจากกันกระจายออกแยกออก แยกดีๆต้นน้ำ อย่าให้มันทับกันมันจะมองไม่เห็น คำว่า พอแล้วพอแล้ว คำว่าชะอม โอเคคำต่อไปคำว่าตะปู ตะปูตะปู เห็นไหมเห็นไหม ตะปูอยู่ไหนตะปูอยู่ไหน โอเคคำต่อไปคำว่าชมพู่ ชมพู่ เห็นไหมเห็นไหม โอเคคำต่อไปคำว่า ข้าว ข้าวเห็นคำว่าข้าวไหมโอเค คำต่อไปคำว่าชิงช้า โอเคคำต่อไปคำว่าประตู คำต่อไปนะคะคำว่า แขน ขยับบัตรเข้ามาลูกขยับบัตรเข้ามาตรงกลาง คำต่อไปคำว่าจำปี จำปี ต้นน้ำไม่ใช่เอาวางลงต้นน้ำเอาวางลง คำต่อไปนะคะคำว่า กัด กัด กัดกัด ต้นน้ำไม่หยิบมั่วหาคำว่ากัด อ่านว่ากัดไหมล่ะ นั่นแหละกับต้นน้ำนั่นแหละกัด คำต่อไปคำว่าแตงโม โอเค คำต่อไปคำว่าเข็ม เข็มเข็มเข็ม อ่านสิอ่านสิไม่ใช่หยิบมั่ว โอเค คำต่อไปคำว่าแจกัน เอาขยับบัตรเข้ามาขยับบัตรเข้ามา คำต่อไปนะคะคำว่า กะทิ กะทิ โอเค คำต่อไปนะคะคำว่า ตะกร้า โอเค ต้นน้ำไม่หยิบมั่วไม่ใช่หยิบสุ่มไปทั่ว อ่านก่อน คำต่อไปนะคะคำว่า ใจดี คำต่อไปคำว่า นิทาน ขยับบัตรเข้ามาอีกคุณครูมองไม่เห็นละ คำต่อไปนะคะคำว่า กระจก กระจก หยิบไปทั่วไปที่ต้นน้ำนะ คำต่อไปคำว่าบันได โอเค ต่อไป นะคะคำว่ากลัว กลัว ต้นน้ำขยับบัตรเข้าไปอีก อย่าให้มันทับกันนะ คำต่อไปนะคะคำว่า คะนา คำต่อไปคำว่า ทำเล คำต่อไปคำว่าเดี๋ยว คำต่อไปคำว่าบูชา ขยับเข้ามาอีกอันไหนมันอยู่ไกลเพื่อนหน่อยขยับเข้ามาลูก ไอหินเอาออกมาจากขาไอหินด้วย คำต่อไปนะคะคำว่า เด็ก คำต่อไปคำว่าตะวัน คำต่อไปคำว่า ซ่อน ซ่อน ซ่อนซ่อนลูกไม่ใช่ซ้อน ไม่ใช่ซ้อนนะคะซ่อนทิปเอาลงมาไว้ไหมซ่อน ซ่อนอยู่ตรงไขเนาะบัดนี้เนาะ ซ่อนบ้านเราก็คือเสี่ยงนั่นแหละโอเค ต้นน้ำเอาลงไปไม่ใช่คำนั้น คำต่อไปนะคะคำว่ากอด คำต่อไปคำว่าขาว โอเคคำต่อไปคำว่าคาง คำต่อไปคำว่า ดอก คำต่อไปคำว่า เช็ด เอาขยับเข้ามาใกล้ๆกันอีก คำต่อไปคำว่านิยาย คำต่อไปคำว่า ต้นน้ำไม่บังผมเม็นเอาตูไปไว้ยังสั้น คำว่า ดื่ม ไม่ไปแย่งเขาสิตัวเองหาไม่เจอ คำต่อไปคำว่าทะเล คำต่อไปคำว่าเขียง เขียง เขียงอยู่ไหน คำต่อไปคำว่าง่าย คำต่อไปคำว่าดินสอ ขยับเข้าไปหาใกล้ๆกันลูก ไม่ใช่คนขยับนะคะขยับบัตรเข้าไป คำต่อไปคำว่าใต้ถุน
ไม่ได้ยิน โอ้ยยังมันได้แค่สองคำเอง
คำต่อไปคำว่าถั่ว
อ้วน
คำต่อไปคำว่าซ้อน คำต่อไปคำว่าเข้า คำต่อไปคำว่าเขี้ยว ต้นน้ำมันจะขาด อ่านไม่ออกก็ไม่ต้องไปแย่งเขา คำต่อไปคำว่าเงือก คำสุดท้ายอ่านว่าอะไร คำว่าอะไร คำว่าอะไร ใครอ่านออกคุณครูจะให้
เอียว
ขอหรือคอ อ่านว่า คอ คุณทิพย์เอาไป ทีนี้ให้นับนะคะ นับดูซิว่าได้กี่บัตร นับดูซิ
มันน่าไม่ได้เลยเราได้เลยแค่สอง ผมได้ห้าครับ
ผมได้5
6 7 8 9 10 โอ้ยน่า2 3 5 6 8 9
คุณทิพย์ได้24ลีโอได้เท่าไหร่13ต้นน้ำได้2แสดงว่าใครชนะ คุณทิพย์นะคะ